ตอนนี้เราอยู่ที่ริมโขงกับครัวบ้านทุ่งลุงเด่นนะคะ ริมโขงที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ขึ้นไม่ได้ไหมเนี่ย
ได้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 
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นแล้วก็นนทดอนนะคะ ลุงต่อ ปือเก่งมากคนขับรถสุดยอด ระดับเซียน
ออกออกถนนแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวา นี่เขาเรียกถนนเส้นหลัก มันจะผ่านวัด ผมจะถ่ายเคยถ่ายคลิปแล้ว เดิน
แถวนี้เป็นบริเวณในเมืองของเชียงของเรียกถนนเลียบริมโขงนะคะ
เดิน เดินตั้งแต่นู้นนะมายัน
โอ้ตลาดตรงนี้มั้งตลาดตรงนี้เยอะ
เนี่ย ฮะ
เดี๋ยวเดินตลาดตรงนี้ดีกว่า
เรามากัด
กาดมั่วคอแรง เออน่าเดินน่าเดิน
เนี่ยเนี่ยที่พักก็มีแบบที่นั่งกินเหล้าชิวๆก็มี
ลุงต่อเข้ามาจนเขาชินแล้วอ่ะเชียงของอ่ะ
แต่ไม่กล้ามาหามิสเตอร์เซีย อยากมามากเลยเหมือนคุณเด่นอะ เนี่ยมอพอเนี่ยเนี่ยเนี่ยรถทัวร์ มีหลายบริษัท
มีนวดมัสซาจด้วยนะ นี่จังจะเป็น
ที่ว่าช่องของป้าวอนนี่แกจะแกจะเอารายได้ให้ป้าวอนหรือว่าเป็นของแกทำให้ป้าวอนไม่รู้นะ
ถนนคนเดินตอนเย็นแล้วมั้ง เอ่อฮอสเซียเขาทำให้ประวร
แล้วใครเป็นคนถ่ายอ่ะแฟนเขาถ่าย
ฮอสเซียถ่ายเออป้าวอนถ่ายเองลุงคนถ่ายเองตอนนี้ก็ตั้งกล้องเอง
อ๋อที่ที่เขาถือกล้องเมื่อกี้นะพูดที่เขา
ใช่ใช่เขาก็จะลงช่องเขาหมดแหละว่าเรามาเยี่ยม
โอ้ แต่ว่า อ๋อ
แต่ฮอสเซียเป็นคนทำให้แต่
เมื่อกี้ร้าน ร้านกาแฟ
ลุงมงคลกับป้าวอนเป็นคนถ่าย
หมื่นเท่าไหร่นั่นน่ะหมื่นกว่าแล้วนะ
หมื่นเจ็ดจะหมื่นแปดแล้วมั้ง
แค่แค่ทำให้แค่นั้นนะ <laughs> เป็นหมื่นเลยอ่ะ
ฝีมืออยู่นะคะเพราะว่าป้าวอนกับลุงมงคลเขาก็ทำกับข้าวเก่งทั้งคู่อ่ะสไตล์ทำอาหารของเป็นเป็นเล่าวเหนือนะ
นัด
เป็นลาวทางเหนือ
มันมันน่าจะสุดแล้วเมื่อกี้มันน่าจะเลยร้านกาแฟ ไปไปได้อีกไปได้อีก
ตรงเนี้ย
ดูวิวดูวิว
เอาร้านไหนเราก็เอานะ
ดูวิวดูวิว
เราจะไปกินกาแฟแต่เราก็จะได้ดูวิว ด้านข้างนะคะ
ครับ
มิสเตอร์เซียเคยมาเนี่ยพักที่เนี่ยเชียงของ ที่การ์เด้นเนี่ย
อ๋อยังครับ
โรงแรมเนี่ย
นี่คือบรรยากาศภายในนะคะเดี๋ยวเราจะมารอเบิ่งตอนว่าหาร้านกาแฟได้ก่อนนะคะ
เขาเคยมาพัก